สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้เราก็จะมาดูวิธีการ ขออนุญาตขยับกล้องแป๊บนะครับแกะเครื่อง oppo a5 2020 นะครับกันอีกครั้งหนึ่งนะครับน่าจะเคยทำไปแล้วหรือไม่แน่ใจ นะครับเครื่องตัวนี้ยังไม่ผ่านการแกะ มาเลยนะครับโอเค ขออนุญาตแกะสติกเกอร์ออก นะครับ มาดูวิธีการแกะของผมแบบ ง่ายๆกันนะครับ ถามว่าง่ายไหมก็ไม่ง่ายซะทีเดียวนะครับ มาดูกันเลยนะครับก่อนที่เราจะรื้อซ่อมไม่ว่าจะเป็นแพรสวิตช์ ปุ่มต่างๆทุกอย่างมันจะต้องแกะผ่าน ฝาหลังก่อน นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราแกะฝาหลังไม่ได้ นะครับเราก็ไม่สามารถรื้อซ่อมเปลี่ยนแบตอะไรได้เลยนะครับเรามาดูกันนะครับ หลายๆท่านอาจจะใช้ความร้อนหลายๆท่านอาจจะใช้น้ำนะครับแต่มาดูวิธีผมนะครับ นี่ครับ กดลงไปนะครับพอประมาณ นะครับ ค้างไว้แบบนี้นะครับค้างไว้แบบนี้แล้วก็ลูดมานิดนึงนะครับ หลังจากนั้นอุปกรณ์เหมือนเดิมครับหาไพ่หรือพลาสติกบางๆสอดลงไปนะครับนี่ครับ สอดลงไปแทนที่เหล็กตัวนี้นะครับ เมื่อได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับเราก็จัดการครับค่อยๆถูไปแบบนี้ครับ ดูนะครับ ดูกันไปแบบนี้เลยนะครับจุดที่เราต้องสังเกตและควรระวังนะครับก็คือถ้ามันมี ทัชสกรีนลายนิ้วมืออยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับ ต่อให้มันมีแผลหรือไม่มีแผลก็แล้วแต่ เราต้องระวัง นะครับระวังให้ดีนะครับในการแกะบริเวณแถวนี้นะครับบริเวณแถวนี้ มา นี่นะครับผมจะใช้ไพ่2ใบ นะครับนี่ครับ ผมก็จะสอดไปแบบนี้ครับ โยกไปเลยครับนี่ ดูนะครับ ต่อให้มันเป็นฝาหลังพลาสติกก็จริงนะครับแต่ถ้าเราจะแกะให้มันออกมาเป็นรูปสวยงาม นะครับเราก็ต้องใช้ไพ่สอดนะครับ สอดลงไป นี่ถ้าเราสังเกตนะครับมันจะมีกาว ติดอยู่นะครับนี่ครับ จะมีกาวติดอยู่ภายในนะครับค่อนข้างจะเหนียว เพราะฉะนั้นแล้วนี่ ลูดมาเลยครับ ลูดมาแล้วหยุดนะครับหยุดอย่าให้มันไปชน ปุ่มโฮมนะครับเพราะเราไม่รู้ ในกรณีที่เราไม่รู้ว่า เครื่องมันมีสายแพรปุ่มโฮมเข้ามาเกี่ยวเนื่องหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้องใช้ความระมัดระวังนะครับผมจะใช้มีด กรีดกาวออกนะครับ เราไม่รู้นะครับเราเหมือนเสมือนเราแกะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรชนอยู่หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เราก็ต้องแกะไปเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ไป หลายๆท่านแกะเป็นแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเข้ามาเรียนรู้กันได้นะครับแกะตรงขอบให้หมดนะครับ เห็นไหมครับมันจะมีสายแพร ถ้าเราสังเกตมันจะมีสายแพรนะครับไม่รู้อยู่ซ้ายหรืออยู่ขวาเลยครับเพราะฉะนั้นแล้ววิธีการแกะ ข้อควรระวังมันเลยนะครับ ตอนนี้เราเห็นสายแพรแล้วนะครับว่าเขาอยู่ด้านซ้ายมือของตัวเครื่องนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรามาดูเรามาแกะแบบคนไม่รู้นะครับแกะแบบคนไม่รู้แกะแบบคนเพิ่งหัด นะครับ ว่าเราจะผ่านจุดนี้ไปได้หรือเปล่า นะครับ คือเราจะแกะให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุดนะครับน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับทุกกำลังใจ นะครับ ที่คอยตามให้กำลังใจกันตลอดนะครับช่องหมีทำได้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะแข็งนิดนึงนะครับไม่ค่อยออกนะครับตัวนี้ไม่ค่อยออกเนาะ เหนียวนะครับเหนียวกาวเขาค่อนข้างจะเหนียวนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับเราต้องค่อยๆลื้อนะครับค่อยๆลื้อค่อยๆฉีกออกมา ทีละนิดทีละนิดนะครับ กาวเขาค่อนข้างจะเหนียวนิดนึง นะครับเมื่อเราเห็นช่องแล้วเราก็สอดไพ่เลยครับ เมื่อเราสอดไพ่หลุดแล้วนะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าเราไม่รู้นะครับอย่าเพิ่งยก ดึงตรงนี้ออกมานะครับเพราะว่าจะทำให้แพรตรงนี้เกิดความเสียหายได้นะครับนี่ นะครับวิธีขั้นตอนการเอาออกนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยนะครับหลายๆท่านก็เห็นไปแล้วในบางคลิปนะครับ ใช้ไขควง4แฉกครับขันน็อต1ตัวเพื่อจะปลดล็อก สายแพรตรงนี้ครับ เมื่อน็อตหลุดแล้วนะครับ แล้วก็ใช้แหนบนะครับ เซาะไปในร่องนะครับ บางทีมันก็แกะง่ายนะครับบางทีมันก็แกะยากนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว นี่ครับ นี่คือตัวล็อกสายแพรสแกนนิ้วนะครับหลังจากนั้นให้ใช้แหนบ ดีดออกมาแบบนี้นะครับมันก็ ฝาหลังมันก็จะหลุดชิ้นแรกนะครับชิ้นแรกก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ นะครับ ไอ้กาวนี่ตรงที่มันจะหลุดอยู่แล้วเราก็ลอกออกเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยติดใหม่ได้นะครับ โอเค เราก็มาดูชิ้นงานของเราก่อนนะครับว่า เราจะต้องการแกะอะไร ไม่ว่าจะเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างต้องรื้อน็อตหมดเลย นะครับ ใน A5 2020 เปลี่ยนถาดซิมเปลี่ยนกล้องเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนตัวชาร์จนะครับต้องรื้อหมด นะครับแกะน็อตออกมาทั้งหมดนะครับ แกะน็อตออกมาทั้งหมด นะครับดูกันชัดๆอีกหนึ่งคลิปนะครับกราบขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเราก็จะแกะกัน นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ จุดสังเกตในการแกะเครื่องนะครับที่เป็นฝาหลังนะครับที่แกะทางด้านฝาหลังให้สังเกตสแกนนิ้วมือ นะครับถ้ามีสแกนนิ้วมือ ข้อควรระวังมันก็คือ สายแพรสแกนนิ้วมือ นะครับเมื่อแกะฝาหลังหลุดออกมาแล้วห้ามดึงเด็ดขาด นะครับแย้มๆดูก่อนว่าสายแพรมันอยู่ทางไหน ลอดยังไงนะครับ เพื่อให้เกิดความเสียหายหรือขาดทุนน้อยที่สุดนะครับ มา อย่าลืมนะครับฝากกดติดตาม กดแชร์นะครับกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ช่องหมีทำได้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณนะครับทุกๆวิวเลยนะครับทุกๆวินาทีที่เข้ามารับชมในช่องหมีทำได้ครับ เราจะมาแกะให้ดูกันสดๆเลยนะครับคลิปนี้นะ โอเคน็อตตัวสุดท้ายก็ได้หลุดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ให้เราสังเกตรอยต่อระหว่าง ขอบจอกับแกนกลาง นะครับ body ตรงนี้เราเรียกว่าแกนกลาง นะครับนี่ไอ้ตรงสีชมพูสีม่วงๆนี่เราเรียกว่าแกนกลาง นะครับมันจะห่อหุ้ม ตัวบอร์ดอีกทีนึงนะครับตัวบอร์ดอีกทีนึงในแกนกลางเนี่ยก็จะประกอบด้วยเนี่ย เลนส์กล้องต่างๆนะครับวิธีการแกะใช้เล็บครับ นี่กดลงไปแบบนี้นะครับกดลงไปแบบนี้แล้วก็ลูดขึ้นไปแบบนี้ครับ ลูดขึ้นลูดลง นี่ครับ ลูดให้ครบรอบก่อนนะครับถึงจะแกะออกนะครับอย่าไปดึง body ออกก่อนจนกว่ามันจะครบรอบเพราะมันจะทำให้ body เกิดความเสียหายได้นะครับ แกะออกมาแบบนี้ครับเราก็จะเจอนะครับ ทีนี้เราจะแกะแบตจะแกะลำโพงจะแกะทุกอย่างทุกอย่างง่ายหมดเลยนะครับโอเค สำหรับวันนี้ก็ทบทวนกันเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม